ปน้องลยเนาะนี่อันนี้คือเงิหหนเบะเข้นะรุ่งซิ่งเนาะไปกล้องกันเลยเนาะโอ้ลมพัดมาเลยฝนกำลังตกมานะเมนูโคพี่น้องเนาะ กับทักทายสบายดีพี่น้องเอฟซีเมื่อสักครู่เมื่อนี้สามีกับเขามาบ้านพี่น้องเขามาส่งเบะเท้าเขามาหอดแล้วพ่น้องตึกป่าเอากินแรงก็ยังอ้อพี่น้องเนาะป่าอยู่หนองสะโคเทา้าพี่น้องเนาะพออีลาเพิ่นปล่อยไว้แต่เมื่อนี้เมื่อิชวนมาตึกเมื่อกินแรงนะพี่น้องเมื่อแรนน้เขาแบบได้แนวกินนะพี่น้องน้ำไปชิมาตึกกินลุงน้ำเมื่เท้าเอาป่าพี่น้องมาชิได้บปล่าเดี๋ยวไปเบิกน้ำทวดเนาะบรรยากาศอยู่ทางในบ้านกับประมาณนี้เลยพี่น้องเอเนาะนี่อันนี้คือเป็นเบะเฮานะ ตอนนี้มันมิม่งเากำลังกลางที่ลุ่งพี่น้องเนี่ยกระลกเสื้อขามันกอดเนาะเน,นี่ยกะนีอยูซี่ขานะพี่น้องนะนี่ตัวน,นี้ก็เป็นห้องสีข้าวพี่น้องเนาะหงสีนะเพื่อนกำลังสีข้าวอยู่เสียงดังเลยเนาะตอนนี้แม่นมืดฝนพี่น้องก,กนจะตกเนาะมืดพึ้มมาเลยนะลมเย็นๆพัดมาแต่ทงหน้าพี่น้องเนาะอากาศดีดีนะ โค้งมะพร้าวทางบ้านจะมีกระสูงๆไปเนอะเนบบาะมาเบิงเมี่ยกลางกิลุงนะทุกคนกิลุงซี่ว่ะลุงซิ่งเนาะ Ni nga nga nga, sếp ní đây, vừa rồi nga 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 bọc คนห้ามอะรพี่น,น้องเลยเนาะนี่กลางแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวไปกล้องกันเลยเนาะโอ้ลมพัดมาเลยน้ำน้องชมพูเนาะ อันนี้เป็นหนองสะน้อยอย,อยู่แคมบ้านไปน,น้องฝนกำลังตกมานะ ยังคืนมาได้บอด้ยยังกล้องกล้องบ้าดเดียวฮักแล้วกอจิลุงกับพ่อพ่อนอกน้องมือนอกบ้านนี้มือหน้าก่อนยังมาตึกอีกนะเอามือไว้พี่น้องเนาะเ้ากับมือนะพี่น้องนะต้งห้ามแล้วพี่น้องนาะมือกันเนาะมือหน้ายังมาตึ๊กอีกนะนี่ทุกคนมือนี้เข้ากับสีมา ว่านผักบูดนะผักบูแบงนะทุกคนนะห้ามกับว่านเสื้อกัต้าที่ห้ามไอขุดดินใช่เลยนะทุกคนเนาะแม่เพิ่งซื้อมาแบบเป็นช่อ,องทุกคนไงนมันก็เป็นสีดำๆแบบนี้นะทุกคนนาะกับว่า,วานไปเลยนะ แล้วก็เอาขี้แกะมาปุ๊บหามขึ้นหามขึ้นไปตรงนี้มาวันกันเลยชุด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 บุ้มบุ้ม

นี่ว่างแล้วเรียบร้อยทุกคนนะหลังจากที่จะมีออกมากแต่บ้านจะมีกับว่านพักซ่กาตาแล้วก็มา,าหาซื้อกิโลพี่น้องเอ้ยเนาะทงบ้านเมื่อกี้ตึกป่ากับบ่อได้พี่น้องเอยก็เลยมาซื้อกิโลเมื่อกินแรกนะทุกคนนะเอามาซื้ออยู่ทางนําพี่น้องบ้านน้าเล่าพี่น้องนี่อันนี้เกิดเป็นเพื่อนเพื่อนนะทุกคนนะได้แล้วกับเมือ่อเพื่นแก่หญ้าไปเฮื่อควาย เมนูโคพี่น้องเนะาะโคจิโร่แล้วกับป่นแล้วก็แกงนี่แกงเซมมาบกเนาะมา,มาด้วยพี่น้องด้วยเมนูปนะ่นเนาะแล้วก็แกงโคเนาะจำเจ้าหน่อไม้มแนะมแฮงเนาะ